ครับก็เป็นวิธีใช้นะครับ Timer นะครับ ของ Panasonic นะครับ วิธีปรับวิธีใช้งานนะครับ ปรับยังไงนะครับ ขั้นแรกเลยเราก็มาดู นะครับ ว่ากี่โวลต์กี่แอมป์นะครับ ก็ จะเห็นนะครับ 220 โวลต์ AC นะครับ โหลด 15 แอมป์นะครับ ก็ ใช้ได้ทั่วไปเลยนะครับ กับปั๊มน้ำ พวกหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาที่เราต้องการจะตั้งเวลาให้เปิด ปิดอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราจะใช้เกิน 15 แอมป์นะครับ เราก็ต้องมี magnetic นะครับ มาช่วย เรื่องของโหลดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเขียนวงจรให้ดูนะครับ Timer ตัวนี้นะครับ จะใช้ไม่เกิน 15 แอมป์นะครับ ถ้าใช้เกินก็ต้องใช้ magnetic นะครับ ก็วิธีต่อนะครับ ก็อันนี้เป็น power นะครับ S1 S2 นะครับ ก็ S1 ก็คือไฟนะครับ S2 ก็เป็น neutral นะครับ โหลดแล้วก็จะต่อออกจากตรงนี้นะครับ โหลดก็จะเป็น L1 L2 นะครับ ส่วนวิธีปรับนะครับ วิธีตั้งเวลานะครับ สมมุติว่าตอนนี้นะครับ เวลา 7 โมงนะครับ 7 โมง แล้วก็หมุนไปที่เลข 7 นะครับ แล้วมันก็จะมีตัว เป็นตัวตั้งเวลามาให้นะครับ นี่มันก็จะมีสีส้มกับสีขาวนะครับ สีส้มมันก็ ไม่รู้พี่มองเห็นหรือเปล่านะครับ สีส้มมันจะเป็น on นะครับ มันจะเขียนบอกอยู่ ส่วนสีขาวก็จะเป็น off นะครับ สมมุติว่าเรา จะ ตั้งให้เขาทำงานตอน 7 โมงนะครับ หมายถึงไฟหรือว่าปั๊มน้ำนะครับ สมมุตินะครับว่าเราจะตั้งให้ทำงาน ตอน 8 โมงนะครับ แล้วก็ จะให้ปิดตอน 10 โมงอย่างนี้นะครับ สมมติ 10 โมง แล้วก็ เสียบเข้าไปตรง 10 โมงนะครับ แล้วเขาก็จะมีมาให้อีกนะครับ สมมติว่าเรา จะให้ติดอีกตอน บ่ายโมงอย่างนี้ครับ แล้วก็เอาสีส้มเสียบเข้าไปอีกครับ จะให้ดับตอนไหน แล้วก็เอาสีขาวเสียบเข้าไปนะครับ ถ้าเรา on ไฟมาแล้วนะครับ ไอตัว Timer ตัวนี้ครับ มันก็จะหมุนไปตาม เวลานะครับ ตามเวลา ทั่วไป ปกติเลยนะครับผม มันก็จะหมุนปุ๊บไปตอน8โมงนะครับ ตอนนี้เช็ค control นะครับ ไฟ ยังไม่จ่ายออกมานะครับ ก็จะหมุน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 ไปจนถึง8โมงนะที่เราตั้งไว้ มันก็จะมีเสียงดังนะครับ อันนี้ไฟก็คือจ่ายมาแล้วนะครับ แล้วก็พอมันหมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง10โมง สีขาวก็คือ off นะครับ ไฟมันก็จะตัดออกไปนะครับ ถ้าสมมุติเราอยากจะ test Timer มันเสียครับ ตรงข้างบนก็จะเป็นที่หมุนนะครับ มาเหมือนเป็น manual นะครับ แล้วก็จะหมุน on นะครับ ไฟมันก็จะมานะครับ หมุน off มันก็จะไม่มีไฟแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ Timer